กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ BG Gamer นะ มาเรามาต่อ quest กันเลยนะครับ พ่อฉันตายในสนามรบที่เพนซิลเวเนีย ต่อสู้อย่างหนัก ฉันเคยบอกนายหรือยัง หลายครั้งแล้ว ฉันว่าฉันคงทำนายรำคาญนะอาเธอร์ ผมรู้สึกกังวลที่ผ่านมาเราสูญเสียกันไปมาก เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะอาเธอร์ เราพยายามจะสร้างสังคมที่มีความเมตตา จริงใจทำให้ดีกว่า แน่นอนว่ามันต้องมีการสูญเสีย พวกเราเป็นขโมย อยู่ในโลกที่ไม่มีใครต้องการอีกต่อไป ความจริงคือเราเป็นนักล่าฝัน อยู่ในโลกอันยุ่งเหยิง อันแสนน่าเบื่อ นั่นแหละที่ฉันจะบอกนาย เรามีวันใหม่ มันช่างสดใส ตาแก่โฮเซบอกว่ามีลำธารอยู่แถวๆนี้ ฉันว่าต้องมีปลาเยอะแน่ๆบอกเป็นนัยยะว่าอาจจะไปตกปลากันนะทุกคน เอาละ ตามดัชไป แล้วก็ mod ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น mod ของสุดแรงม้านะทุกคนก็ ไป donate ให้กับเจ้าของ mod ได้นะครับผม เป็น mod ฟรีนะทุกคน เฮ้ย ตาเฒ่าลงมานี่สิ ทำไมไม่พาเราไปชมลำธารที่นายฉี่ใส่ไว้ล่ะ เฮ้ย นายดูไม่ค่อยแจ่มใสเลยนะ เพื่อนย่า นึกว่าอากาศอบอุ่นขึ้นน่าจะ วันอันสดใสของฉันผ่านไปนานแล้วดัช ยังฝันเป็นเด็กไล่จับฟองสบู่อยู่สิหน้านายน่ะ เร็วเข้าโฮเซ ไปตกปลากันเถอะ เอาละสุภาพบุรุษ ให้ฉันแสดงให้นายดูนะ ไปตามโฮเซไปทุกคน โฮเซ ดัช แล้วก็อาเธอร์นะ สามคนนี้แบบ ตัวตึงของแก๊งเลย ทำไมเราไม่ตกปลากันที่นี่ล่ะ เพราะฉันอยากออกไปสูดอากาศสักหน่อยนะ กับกาดคู่ใจ ก่อนที่จะมีพวกนั้นทั้งหมด เคยมีแค่พวกเรา คู่ทุกข์คู่ยาก แล้วก็ไอ้ลูกชายคนนี้สินะ อยู่นี่แล้วรู้สึกดี นายทำได้ดีมากที่หาที่นี่ได้นะอาเธอร์ ชาวเป็นคนทำมากกว่า เหมือนฉันหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง ความขุ่นมัวกับสดใสเหมือนกับอากาศดีๆ อาจทำให้วิชาสะกดใจของนายดีขึ้นนะโฮเซ ฉันเคยมาที่นี่กับเบสซี่ โอ้ รู้สึกเหมือนนานไปชาติเลย มันนานเป็นชาติแล้ว กับชีวิตที่พวกเราเป็นหนักแค่ไหนก็สู้กันมา โดยเฉพาะพวกนายทั้งคู่ หวังว่างั้นนะ แต่ตอนนี้เมื่อหลาย ๆ อย่างไม่ราบรื่น พวกเราต้องทำตามแผนเอาไว้ หาเงินให้ได้มากพอ จากนั้นก็หาสักที่ที่จะไม่มีใครหาพวกเราเจอ ที่ที่เราไม่ต้องหลบซ่อน เออ แล้วนั่นที่ไหนล่ะ ฉันคิดเอาไว้อยู่บ้าง แต่ฉันอยากให้นายคิดตรงกัน ไม่ใช่โต้แย้งกัน พวกนายทั้งคู่ แน่นอน แต่ตอนนี้พวกเรายังต้องการเงิน เพราะงั้นทำตัวให้เงียบเข้าไว้ โดยเฉพาะในเมืองแบบนี้ หลังจากเกิดเรื่องที่วาเลนไทน์ฉันอยากให้ทุกคนทำตัวดีๆ ที่นี่ไม่ก่อเรื่องวุ่นวาย
But start turning over the soil
ให้ค่อยๆเริ่มพลิกหินทีละก้อนดูว่าจะเจอ
and the rocks.
อะไรบ้าง
See what turns up.
ดัช พวกเราต้องระวังตัวเอาไว้แล้วล่ะ ลองนึกภาพพวกคนรวยๆ หน้าโง่แห่กันมาที่นี่สิ
Down here. Oh, this is perfect
นี่มันเหมาะกับนายเลยนะโฮเซ นายจะได้ร่ายมนต์ใส่พวกมันอย่างกับบรรเลงเพลงเลย ก็ไม่ได้ทำให้ฉันภูมิใจนักหรอกนะ แต่ว่าไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้น ไม่ใช่วันนี้ พวกเราจะไปตกปลาและสนุกด้วยกัน เอาล่ะ
Looks like law up ahead.
ดูเหมือนจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหน้า ทำตัวดีๆเข้าไว้ล่ะ เจ้าหน้าที่เหรอ ใครอยู่ในกรงน่ะ สวัสดีสุภาพบุรุษ ไหน ดูซิเจ้าเหมียวไปเล่นซนอะไรมา ไหนๆดูซิว่าใครอ่ะ ดูเหมือนว่าฉันจะพาตัวเองมาข้างหลังเงียบนะ
Let's see if we can't
ดูซิว่าเราจะจัดการได้ไหม เอาละเป็นหน้าที่ของดัชแล้วล่ะนะ
How are you, boys?
สบายดีนะพ่อหนุ่ม ก็ดี
This is quite
ที่นี่สวยงาม น่าอยู่เชียว
some country you have here.
เราก็ชอบไม่แพ้กันนะ
Hoagie McIntyre,
โฮกี้แม็กอินทอยยินดีรับใช้
at your service. Lee Gray.
รีเกร
This is my deputy Archibald McGregor.
นี่ผู้ช่วยผม อาชิบัสแม็กเคลเกอร์ยินดีที่ได้พบ
It's good to meet you.
นะ
You a Scot?
คุณเป็นสกอตเหรอครึ่งหนึ่ง
Partly. The best.
ครึ่งที่ใช้ได้นะ
Of course.
แน่นอน
Now, tell me, sir,
ไหนบอกผมจี
what did the silly, fancy fop back there do?
เจ้าพวก หน้าตากวนอวยข้างหลังนั่นไปทำอะไรมา
Nothing too terrible, I trust.
คงไม่เลวร้ายอะไรมากผมมั่นใจเขาถูก
He was accused of running a gold mining investment scam.
กล่าวหาว่า หลอกลวงคนใ ห้มาขุดทองคำโอ้ไม่
No. I'm sure he wasn't.
ผมมั่นใจว่าไม่ใช่เขานะ
He is a magician.
เขาเป็นนัก มายากลผมรู้จักเขา
I know him. He's a fool,
เขาเป็นไอ้โง่
but he is not a bad fellow.
แต่ เขาไม่ใช่คนเลว ร้าย
Now, can we
เราพอที่จะ
just...
ฉันไม่ทำอย่างนั้นถ้าฉันเป็นนายนะ เวรแล้ว
The Anderson boys!
ไอ้พวกแอนเดอร์สัน
Can't have more scandal!
ฉันมีเรื่องผิดพลาดไม่ได้อีกแล้ว
Well, allow us to help, my friend.
เอาละ ให้พวกเราช่วยเถอะเพื่อนเอ๋ย
Arthur.
อาเธอร์
Chase wanted down.
ไล่ตามพวกนักโทษเหรอ
And take Archibald with Just what I signed up for.
และ พาอาชิ บักอะไรอา ชิบักอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> ขึ้นมาเพื่อนไปเร็ว
Big guy. Perhaps we can discuss the foolish magician.
เอาละขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อยู่บนรถไฟอย่าให้พวกมันไปไหนได้
And do not shoot.
อย่ายิงพวกนั้นนะไหนได้ยินไหมเร็วเข้ารีบหน่อย
All right.
ก็ได้ นี่ก็เร็วสุดแล้วนะเว้ยใจเย็นก่อนได้ไหมพวกเราไม่คาดกับมันหรอกนะ เร็วเข้าเร็วเข้า คุณชื่ออะไร อาเธอร์ <laughs> อาเธอร์คาราแฮน เร็วเข้าคุณคาราแฮนได้โปรด เข้าใจแล้วโว้ยฉันก็ทำเต็มที่อยู่เนี่ย ได้พวกนี้ไปทำอะไรมา ดูเหมือนพวกสว่านนั่นจะทำได้นะแน่ใจนะว่าฉันยิงมันไม่ได้นะไม่ฉันบอกไปแล้วไม่ใช่หรือไง นายพูดมากจำไม่ได้วะ กฎหมายของแกมันน่าขันสิ้นดีปอง <laughs> โอ้เจ้านั่นเจ็บแน่ๆช่างเขานายอยู่กับรถไฟต่อไปนะ รถไฟจะช้าลงตอนที่เข้าใกล้ถึงสถานีน่ะ ไปด้านข้างรถไฟซะ กฎหมายน่าขำนะ เห็นขบวน ขนของนั่นไหมตรงไปทางนั้นเลย คิดว่านายจะโดดขึ้นไปได้ไหมฉันน่ะเหรอทำไมต้องฉันเพราะนายขี่ม้าช้าอย่างกับปู่ทวด นายนี่เพี้ยนไปแล้วเว้ยเฮ้ยมันเอาของป่าวะ ไอ้ตำรวจงี่เง่า เฮ้ย กูไม่ใช่ตำรวจไอ้โหล อย่ามายุ่งกับกูนะเว้ย ไปเลยไป <laughs> เอาละได้เวลามันแล้วว่ะ เออรู้แล้วเว้ยหยุดอยู่ตรงนั้นนะ ตามจับโจรทุกคน โอ้ยมันหนีไวจังวะ เอาดีๆอาเธอร์ก็ฟิตเหมือนกันนะทุกคนนะ มาเลยสวะ มึงจะหนีไปไหนวะ โอ้ยคลาดไปนิดเดียวเอง เฮ้ยมันเอาว่ะ ชิมหมัดหน่อยไหมพวก เฮ้ยมันบล็อกว่ะโอ้ยโอ้ยไม่นะหมวกและคุณไม่ไงทำหมวกคุณหลุดเหรอ ลงไปคุยกับรากมะม่วงไป โยนลงไปเออนั่นแหละสวย <laughs> เท่ากับตายเลยนั่นน่ะ หยุดนะเว้ย ไปเลยตามพวกมัน เฮ้ยจะหนีไปไหนวะ จับดิ ฉันจะขี่ไปข้างหน้าเพื่อหยุดรถไฟ หนีไปไหนไม่ได้แล้ว เฮ้ยเล่นมีดดีกว่า ต้องทำให้เป็นเรื่องยากหน่อยหรือวะปล่อยฉัน ฉันทำไม่ได้หรอกเว้ย เอาว่ามีดปะทะหมัด เฮ้ยอาเธอร์ก็มีมีดไม่ใช่เหรอจัดการสิอุ๊ยโดนไป2แผล อย่าฆ่ามัน อุ๊ย บล็อกไม่น่ารอดอ่ะทุกคน ต้องอัดให้น่วม อัดให้น่วมอุ๊ยแผลรี่วะอุ๊ยมาดิมัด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 พอได้อยู่ มัดมัดก็พอได้อยู่นะโอ้โห โดนอัดเละเลยวะ บล็อก สวน ไอ้ช่างบล็อกเอ้ยลูกไอ้ช่างบล็อก นะ จูบกับเนื้อหมูไป โอ้
Is everything all right in there?
อย่างเละ ก็
I don't think he's dead.
ฉันคิดว่ามันยังไม่ตายหรอก
I think I won the fight.
แต่ฉันว่าฉันคว่ำมันได้นะ
Just about.
ในตอนนี้ อาเธอร์เละเลยนะทุกคน มา โอ้โห หน้าตาช้ำหมดเลย ทั้งมีดทั้งหมัด อาเธอร์รับจบ
Bring him out here.
พามันมานี่
Deputy.
เจ้า หน้าที่
Sounded like quite a commotion.
ดูชุลมุนวุ่นวายเลยนะ
Is that him?
นั่นเขาเหรอ
I sincerely hope so.
ฉันคิดว่า คงจะใช่อะนะ
Old Anders Anders.
ไอ้เฒ่าแอนโดร
And what now?
แล้วไง ต่อ
Take him in, come on.
เราจะเอาตัวไปเร็วเข้า
A fine job, well done.
ทำได้ดี มาก เยี่ยมมาก
Pat on the back for me for stopping the train.
แล้วก็ ยินดีให้ฉันด้วยนะที่ฉัน
There you go.
หยุดรถไฟได้นะ
You are a natural.
ต้องอย่างนั้น นายฝีมือไม่เลวเลยเนี่ย หมวกแรค คูนของฉัน
All right, let's take him in.
เอาละ
Follow me.
ผ่านไป ตามฉันมา
What about the others?
แล้วคนอื่นๆ ล่ะ
Oh, we'll round them up.
โอ้ไว้เราจะจัดการ เอง
Anders back there is the brains of the operation.
แอนเดอร์ข้างหลังนั่นมัน เป็นหัวโจก
That's really saying something.
นั่นมันต้องบอกอะไรกับเราได้เป็น
You're the boss.
อย่างมากเลยแหละน่า
That was mighty impressive, sir.
ประทับใจมากครับต้องยอมรับเลย
I have to admit. I'd hazard a guess you served the law yourself at some point.
ฉันเดาว่านายคง เคยได้รับใช้กฎหมายมาบ้างแล้วสินะ
Well,
ก็
I wouldn't exactly say that.
ฉัน คงพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ
Are you familiar with the area here?
นายพอจะคุ้นๆแถวนี้บ้างไหม
No, not really.
ไม่เลย
On your right here is
ขวามือของนายคือไร่โทแบค โค
This is part of Caliga Hall, big estate belonging to the Gray family.
นี่เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของคฤหาสน์ คาลิก้าตระกูลเก
Looks bone dry.
รย์ดูแห้งแล้งนะ
Yes, we are in dire need of some rain round here, let me tell you.
ใช่ พูดตามตรงพวกเรา ต้องการฝนที่นี่บอกได้เลย
The Grays have lived in Caliga Hall for generations.
พวกเกรย์ อาศัยอยู่ในคฤหาสน์คาลิก้ามาหลายชั่ว อายุแล้ว
Fine people.
เป็นคนที่ใช้ได้
My family's been working for them for years.
ทีเดียวครอบครัวฉันทำงานกับพวก เขามาหลายปี
Sheriff Gray's the one I know best, of course, but they own half the businesses in town.
แน่นอนนาย อำเภอเกรย์ด้วย พวกเขาเป็นเจ้าของธุรกิจครึ่งหนึ่งของเมือง
Which town?
นี้
Rhodes, sir.
เมืองโร ส
You don't know it?
นายไม่ รู้จักเหรอ
Where we're headed right now.
ที่เรากำลังจะไปกัน ตอนนี้
Ain't what it was before the war, but it has its charms.
ก่อนเกิดสงครามไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก
I'm sure you already know of the Braithwaites.
และฉันก็ แน่ใจว่านายคงรู้จักพวกเบรสเวท
Like I said,
เวทเบรส เวทอะไรสัก
I just got down here.
อย่างนี่แหละทุกคนนะ
Another big family in these parts.
<laughs> อ่านไม่ทันว่ะ อีกหนึ่งตระกูลใหญ่ในเขตนี้พวก
They have an estate west of here.
เขามีคฤหาสน์อยู่ทางตะวันตก
Awful people, truly awful.
พวกน่ารังเกียจน่ารังเกียจ จริงๆ
They've been fighting with the Grays for as long as I can remember.
พวกเขา ต่อสู้กับพวกเก ร นานเท่าที่ฉันจำ ได้ฟังดูเหมือนเป็นเมืองที่ใช้ได้เลยนะ
Sounds like quite the place you got here.
ก็คือในเมืองเนี่ย เมืองโรสนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ตระกูล
We're gonna bear left here.
ใหญ่ที่แบบ ทำเหล้ามูนชายหรือเปล่า แล้วก็ทะเลาะกันนะทุกคน มี2ตระกูลใหญ่ๆเลยนะในเมืองนี้นะครับผม เอาละ เอาโจรไปส่งกัน
Easy. Here we are. Welcome to Rhodes.
ศึกษาไม่ทัน
Up there on your left is the Rhodes Parlor House.
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่เมืองโรส ข้างหน้าทางซ้ายนั่นที่เอาไว้ต้อนรับแขกเป็นโรง
Very reputable saloon owned by the Gray family.
เหล้าที่โด่งดังของตระกูลเกร
We also have a general store, gunsmith, post office, train station, of course.
เรามี ร้านขายของ ช่าง ปืนไปรษณีย์ และ แน่นอนสถานีรถไฟด้วย
What more do you need?
แล้วจะต้องการอะไรไปมากกว่านี้ล่ะ
Very little.
แค่ อีกเล็กน้อยโอ้ดี
Oh, good, they're back.
พวกเขา กลับมาแล้วนั่นเพื่อนของนายใช่ไหม
That's your friend, right?
Yep.
ใช่
Okay, we're gonna stop just ahead on the right, outside the sheriff's office.
โอเค เราจะหยุด อยู่ตรงข้าง หน้าทางขวามือ หน้าสำนักงานนายอำเภอ
Can you grab Anders off your horse and carry him in for me?
นายช่วยเอาแอนดอลลง จากม้าของนายแล้วพามันมาให้ฉันได้ไหม โอ้ สำนวนมัน
Come on,
อ่านยากนะทุกคน แล้วเข้าพักพวกก่อนที่มันจะ
before he wakes up.
ได้สติ
Just bring him here.
แค่เอาตัวมันมานี่ไงพักพวก อ่านในหัวอ่านได้นะทุกคนแต่ว่าแบบอ่านแบบพูดออกมานะอ่านยากคุณเกรเราได้ตัวมันแล้วเยี่ยมมากผมบอกแล้วว่าอาเธอร์จะมาส่งชายผู้รักในความยุติธรรมนั่นวิเศษไปเลยแล้วเรื่องเพื่อนของผมเนี่ย
Your idiot friend is free to go.
เพื่อนซื่อบื้อของคุณไปได้
But no more trouble,
แต่อย่าก่อปัญหาอีกเด็ดขาดนะ
partner.
ฉันสาบานได้ทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันทั้งนั้น อย่างไรก็ตามผมอยากจะขอขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจฉันจะทำเป็นว่าซึ้งน้ำตาไหลแล้วกัน
I'll pretend to appreciate that. Mr. McIntosh, it has been a real pleasure.
คุณแม็กเอนชอยด้วยความยินดี
The mostly good citizens of Rhodes, we welcome you.
ชาวพลเมืองแห่งเมืองโรช พวกเรายินดีต้อนรับคุณ
Just honored to
เยี่ยมเรารู้สึกเป็น
be here.
Make your friend behave.
เกียรติมาก คอยดูแลเพื่อนๆของคุณด้วย
We got enough trouble from some of the residents, old-timers who've gone sadly to seed.
เรามีปัญหากันมากพอแล้วจากผู้อยู่อาศัย หมดยุคแล้วพวกที่ไปอย่างโศกเศร้าและความสูญเสียช่างแย่เหลือเกินไปได้แล้ว
They lost their dignity.
I will keep this fellow on the straight and
ผมจะเอา เจ้านี่ไปดัดนิสัยและสันดาน
Come back and see us sometime soon.
เอาละคราวหน้า ไว้แวะมาเจอกับ พวกเราได้นะขอโทษด้วยนะสุภาพบุรุษเอาละโบ
Excuse me, gentlemen. Oh, he's better be ugly rumored.
เขา ลือกันให้น่าเกลียดเลยแหละ
Is it true you were seen talking to that wretched Penelope Braithwaite?
เรื่องจริงไหมที่มี คนเห็นแกไปอยู่กับเพนเนโลปี้เหรอ
Thank you enough.
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีคุณอยู่แถวไหนอะแถวนี้แหละแล้วนายล่ะอยู่ไหนฉันเช่าบ้านกองคาราวานอยู่สุดเขตเมืองด้านหลังโบสถ์มันน่ากลัวแต่ไม่มีใครมาตามหาหรอกทั้งเมืองติดอยู่ระหว่างความบาดหมางระหว่างทั้งสองตระกูล
Two families. His lot,
เขตของเขาเกร
the Braithwaite.
และพวกเบรเทอร์
Two old plantations
สองบ้าน ไร่เก่าแก่
falling out.
มีเรื่องราวเรื่องกบฏขนทองญาติแต่งงานกันเอง
Arthur,
อาเธอร์โฮเซนายเริ่มสืบหาเบาะแสนะดูว่าจะเจออะไรบ้างกับเรื่องนี้ฉันเลยคิดถึงพวกนายฉันได้ข่าวว่าเรื่องเงินรางวัลนำจับมีราคาเป็นค่าหัวฉันไป13 ปีมันคงใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะมาเจอฉันนะ
Sport. Well, they're good
พวกนั้นฝีมือไม่เลวเลยนายได้ข่าวมาจากไหนจากบางคนที่ผมเจอแถวๆนี้เขตนอกรัฐน่ะ
There was talk
บอกว่ามีการพูดคุยอยู่ในบาร์ทางตอนเหนือและทางตะวันตกไป500ไมล์
There was talk.
พูดถึงพวกเจ้าหน้าที่พิเศษหรืออะไรประมาณนั้นเหรอเจ้าหน้าที่พิเศษงั้นเหรอไม่อยากเจอจริงๆเลยก็แค่พูดกันน่ะฉันแน่ใจว่าอย่างนั้นแต่ฉันบอกไม่ได้ว่าใช่หรือว่าไม่ใช่อะนะอย่าก่อปัญหาแล้วกันขอบคุณท่านสุภาพบุรุษ <laughs> อาเธอร์
Okay.
โอเคเรื่องสองตระกูลเนี่ยอาเธอร์นายจับตาดูบ้านเกลไว้ดูว่ามันจะมายังไงได้ผมเพิ่งผ่านมากับเพื่อนของเราอาชิบลัสดีโฮเซนายดูว่านายจะได้อะไรจากพวกเบรสเวตบ้างตามนั้นขอบใจนะอาเธอร์ช่างเป็นการตกปลาที่สนุกจริงๆยังพอมีเวลานะฉันว่าจะไปต่อแล้วนายเราว่าไงอาเธอร์หรือว่าวันนี้นายไล่ล่ามากพอแล้วอ่ะไปหน่อยแล้วกันแน่นอนจะปฏิเสธได้ไงล่ะเยี่ยมโฮเซทำไมนายไม่พาเราไปที่ตรงที่นายเล่าให้ฟังล่ะฉันชักจะชอบที่นี่นะ โอเค ไปดูซิว่าจะมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกไหม อ๋อ บางทีมันก็พูดรัวรัวนะทุกคน
Just heard Jenny's place got held up again.
I had it with this damn place.
<laughs> มามะ มามะ
Yep.
จะมา
Yep.
เย็บเย็บ อาราเบียนขาวของดัช
All right, gentlemen, follow me.
เอาละสุภาพบุรุษตามมา อันไหนอ่านทันผมก็จะอ่านนะทุกคน อันไหนอ่านไม่ทันก็ปล่อยผ่านนะทุกคนนะ
So how far is this creek?
แล้วอีกไกลไหมลำธารที่ว่า
Bit of a ride still,
ขี่ม้าไปอีกหน่อย
and it's not a creek.
มัน
It's the same lake we camped on, just a different vibe.
ไม่ใช่ ลำธาร มันเป็นทะเลสาบเดียวกับที่เราตั้ง แคมป์อยู่
It'll be worth it. I saw some big drum and sturgeon there.
มันต้องคุ้ม ค่าแน่ฉันเห็นปลาจวด ตัวโตกับ ปลาสเตอร์เจียนน่าจะมีพวกคลอบเรลบลูกิลปลาเพ
Should be rock bass, bluegills, perch,
ลสปลาพิคเรล
pickerel too.
ด้วย
It's a good spot.
มันเป็น จุดที่เหมาะสม
We'll see if you're as good at catching fish as you are at catching criminals, Arthur.
ดูกัน ว่านายจะจับปลาได้เก่งอย่างกับ ที่จับพวกฆาตกรไหม อาเธอร์เทโรนี่เป็นหนี้ผมนะ
Trelawney owes me for that.
Trelawney owes everyone for something,
เทโรนี่ติดหนี้ทุกคนเพื่อ บางสิ่ง
but his information is good.
แต่เขามักจะมีข้อมูลดีๆ
Plus, we are now ingratiated with the local law.
บวกกับพวก เราตอนนี้เป็นพวกเดียวกับกฎหมาย แล้ว
I'd say it was a worthwhile diversion all round.
บอกได้เลยว่าเป็นการเบน ความสนใจที่ดีเลย เหนื่อย
Trelawney's like a bad penny.
เทโร นี่ก็เป็นเหมือนเหรียญ เก่าๆนั่นแหละ
I'm not sure how good a magician he is,
ฉันไม่รู้ ว่าเขาเล่นกลเก่งไหม
but he's certainly good at disappearing when he feels like it.
แต่เขาเก่งจริงๆ เรื่องล่องหนหายตัวทุกที่ที่เขาต้องการ
Where does he go?
เขาจะไปไหนนะ ไปทุกที่ทุกแห่ง
Everywhere and nowhere, it seems. We wouldn't have got Sean back if he hadn't been weaseling around down that way, though.
คงจะอย่างนั้น เราคงไม่ได้ ชอนกลับมาถ้าเขาไม่ได้ ไหลเลื่อนหลบหลีกจากที่นั่นมาได้
Hey, Dutch, remember that time you found him in the outhouse?
เฮ้ ดัชจำได้ ไหมตอนที่นายเจอเขาอยู่ข้างนอกบ้าน
<laughs> Oh, yeah.
โอ้จำได้
We hadn't seen him in weeks.
เราไม่ได้เจอเขาไปเลยเป็นอาทิตย์
We stopped in some dead-end town in the middle of nowhere.
พวกเราติดอยู่ตรงทางตัน ที่ไหนสักแห่งในเมืองจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้
Don't even remember the name.
You and Bill were off doing something, Arthur.
ำ นายกับบิลออกไปทำอะไรสักอย่างอยู่อาเธอร์
So, we pick up some supplies.
แล้วพวกเราก็กำลังขนเสบียงอยู่
I go to relieve myself.
ฉันก็ไปผ่อนคลาย
Open the door, and there's Trelawney,
พอเปิดประตูออกมา ก็เจอเทโรนี่นั่งอยู่ตรงนั้น
sitting there, newspaper in hand.
ในมือถือหนังสือพิมพ์ คุณแวนเดอริน
Mr. Van der Linde, I say, what the hell are you doing here?
ฉัน บอก นายไป มุดหัวอยู่ที่ไหนมาแล้วเขาก็
And he said,
ว่า
I could ask you the same thing.
ผมก็ว่าจะถามคุณแบบเดียวกัน
Now, if you wouldn't mind giving me a little privacy, I ate a rotten oyster.
เอาละถ้า ไม่ว่าอะไรผมอยากจะขอความเป็นส่วนตัวสักหน่อย ผมไปกินหอยบูดๆมาน่ะ
Hey, maybe there are actually 100 Trelawney.
<laughs> เฮ้บางทีที่นั่นอาจจะมีเทโรนี่เป็นร้อยคน ก็ได้
What a terrible thought.
คิดอะไรไม่เข้าท่านะ <laughs> เทโรนี่หอยบูด นายอำเภอ เกล
So, you're going back to see that Sheriff Gray?
แล้วคุณจะกลับไป เจอนายอำเภอเกลอยู่ไหม
Yeah, I don't see why not.
เจอสิ ไม่เห็นต้อง ปฏิเสธเลย
They don't know who we are down here.
พวกนั้นไม่รู้ ว่าเราเป็นใครที่นี่ นะ
He didn't seem the sharpest of tacks.
เขาดูไม่เคร่งอะไรนักเจ้าหน้าที่นั่นก็ด้วย
Neither did that deputy.
If he thinks we can be useful to him,
ถ้าเขา คิดว่าเราเป็น ประโยชน์กับเขามั่นใจได้ว่าเขาจะเป็นประโยชน์กับเราได้เหมือนกัน
he can certainly be useful to us. A little hiding in plain sight.
ซ่อนเร้นจาก สายตาคน
This is the spot.
ตรงนั้นแหละ
Down to the left there.
ลงไปทางซ้าย เอาละน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะทุกคน อือหือโอ
Easy.
้ กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
I saw some boats around last time.
คราวก่อนฉันเห็นเรืออยู่
Be good to get to deeper water.
แถวนี้น่าจะใช้ลงน้ำลึกได้ ตามโฮเซไปนะ
Hey, those the boats you mean?
เฮ้ย นั่นใช่เรือที่นายหมายถึงไหมใช่
Yes. Good.
ดีเลย หืมโดเรือเหรอ
I'm sure nobody would mind if we borrowed one of these.
ฉันแน่ใจ คงไม่มีใครว่าถ้าเราจะยืมเรือสักลำ
Come on.
เร็วเข้า ยืมแน่นะ อ่าฮะ
All right.
เอาละ
This looks like a fine vessel.
เรือนี่ดูใช้ได้เลยทีเดียว
Okay.
โอเค
Come on, Arthur. Let's get her in the water.
เร็วเข้าอาเธอร์เอาเรือลงน้ำกัน
I got a good feeling about fishing here.
ฉันว่า เหมาะที่จะตกปลานะที่นี่นะ
There's supposed to be some incredible sturgeon.
น่าจะได้พวกปลาสเตอร์เจียนโตๆเลยแหละ โอ เคไปกันเลย
Okay, here we go. Let me row. You boys are too old for real labor no more.
ให้ผม พายเถอะ พวกคุณชักจะ แก่เกินไปแล้วสำหรับงาน ที่ต้องใช้แรง
You're too dumb for anything else.
และนายก็ทึ่มไปหน่อยนะสำหรับงานที่ ต้องใช้สมอง
You're still too quick for me, old man.
คุณยังเร็วเกินไปสำหรับผมตา แก
I enjoy picking on children.
ฉันละชอบแย่เด็กๆนะ
Now take us to the deeper water.
เอาละพวก เราไปที่น้ำลึกกัน
Pray for good luck to stupid fish.
แล้วก็สวดภาวนาให้โชคเข้า ข้าง เรากับปลาโง่ๆเหรอ
But what about stupid luck?
แล้วโชคร้ายๆกับปลาดีๆล่ะ
That'll do too.
อันนั้นก็ด้วย
Get us a bit deeper.
พาเราไปให้ลึกกว่านี้ เอาละจุดนี้ แหละ
I think here's good.
ฉันคิดว่าที่นี่ใช้ได้เลยนะ
All right. Good luck, gentlemen.
เอาละโชคดีท่านสุภาพบุรุษ ต่อจากนี้ผมจะไม่แปลแล้วนะทุกคนให้เสพบรรยากาศในการเล่นเกมไปนะ
Should really come here at dawn or dusk. That's when you catch the best fish. We should use a lake lure. That'll give us a much better chance of hooking something big like a sturgeon.
เหยื่อปลา
What's wrong with a good old worm?
Oh, worms are good for tiddlers like bluegill and rock bass, but you'd have
ใช้เดดอายเพื่อส่องดูปลาเหรอ โอเค หลังจากนี้มันจะน่าเบื่อมากเลยนะทุกคนก็ เป็น quest ในการตก
real lucky to catch a sturgeon with a worm.
ปลานะเหมือนเป็น mini quest มากกว่านะทุกคน
Sturgeon is now.
You heard the expert.
เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่จะกลับถึงแคมป์เลยแล้วกันนะครับ
Get up. I reckon we call it a day.
เอาละผมตกปลาเสร็จแล้วนะทุกคน
You ain't been chasing down outlaws.
การตกปลาเนี่ยมันจะช่วย เพิ่ม
All right. Think we got a decent haul here.
หลอด เลือดของเราให้มันเต็มหลอดนะทุก คนยิ่งตกยิ่งปล่อยยิ่ง
Pearson will be happy.
ดีนะครับผม
Should we head back?
We could keep the boat not too far back to camp from here.
โอเคพายกลับ
Good idea. Could be useful.
What about the horses?
แล้วพวกม้าล่ะ
Well, they'll find their way back.
โอ้ พวกมันจะหาทางกลับมา เอง
Just follow the shore south, Arthur.
แค่เลียบ ฝั่งไปเรื่อยๆทาง ใต้นะเธอต้องสนุกแน่ขอบใจนะพ่อหนุ่ม
Right, boys. Ah.
Boys. Now, Hosea.
เอาล่ะโฮเซ่ สักบทเพลงไหม
Okay.
โอเคเอาละ ฉันมีเพลงหนึ่งให้นาย
All right, I got one for you.
ฉัน
I asked the gal.
บอกผู้สาวว่าฉันขอทำ
I asked that gal to give me some. She says, wait till the taters is done.
<laughs>
I couldn't wait till the taters was done. I couldn't wait till the taters was done. Threw her on the floor and I knocked off some. I wish to God I'd have passed her by.
ชม บรรยากาศไปนะทุกคน
I wish to God I'd passed her by. Taters got burnt and so did I.
ดูมีความสุขมากนะ
That was pretty good.
มันช่างเยี่ยมไปเลย
But you know,
รู้ไหม
what song we should be
พวกเราควร จะร้องเพลงอะไร
What?
เพลงอะไร โอ้ ดูนะ
Look at us.
ดูพวกเราสิ
Three mariners.
สามกะลาสีเรรวน แน่นอน
Well, we three poor mariners newly come from the sea. We spend our lives in jeopardy while others live at ease. Shall we go dance this round, round, round? Shall we go dance this
รำรำรำ ถ้าเขาหรือใครไม่ค่อยชอบใจ วัดกันสักตั้งเป็นไง เป็นไง เป็นไง ฮ่า
We care not for the martial men that do our states disdain, but we care for the merchant men that do our states maintain. To them
ดูท่าจะสนุกกันมากเลยนะ
To them we dance this round, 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 and he that is a bully boy, come
วัดกันสักตั้งเป็นไง เป็นไง เป็นไง งั้นเหรอ
Round, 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 round.
Oh, bravo!
โอ้ บาโว บาโว
Well, you know, we should not let
เอาล่ะ รู้ไหมเราอย่าให้พวกที่อยู่ที่แคมป์คิดว่าเราชักจะสนุกสนานกันเกินไปดีกว่านะ
folks back.
แน่นอนที่สุด เมื่อก่อนก็มีอยู่กันอยู่3คนนะ ดัช อาร์เธอร์ แล้วก็โฮเซนะทุกคนนะ ก่อนที่จะตั้งแก๊งเป็นคาราวานใหญ่ขนาดนี้นะครับผม
All right.
เอาละ
I think
ฉันคิด
I
ฉัน
mean, we
เอาละ ฉันหมายถึงเรา
are gonna be okay.
จะต้องไม่เป็นอะไร
I know.
ฉันรู้
I always know.
ฉันแน่ใจ
Whenever I got
ยามที่ฉัน
you two by my side,
มีพวก นายสองคนเคียงข้าง
things are gonna be just
ทุกอย่างจะต้องราบรื่น
fine.
This place will be good for us.
ที่นี่จะ ต้องเหมาะกับพวกเรา
For now, anyway.
เอาละเอาเป็นว่าฉันก็หวังว่างั้นนะ
I hope so.
ดัชดูเหนื่อยๆนะ เอาละฉันจะไปดื่มด่ำกับบรรยากาศ
I'll give these fish to Pearson.
ฉันจะเอาปลาไปให้เพียสัน โอเคทุกคนแล้วก็จบ quest จนได้นะ โอ้โห ผ่านทองแดงไม่ได้ก็ บุญโขแล้วนะทุกคนนะ ไว้เจอกันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ